สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณบัณฑิตครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ โฟกัสรปภนะครับ วันนี้อาจารย์สังคมสายทองนะครับ ผู้อำนวยการโรงเรียนรักษาความปลอดภัยสายทองนั่งอยู่กับคุณบัณฑิตนะครับ ซึ่งเป็นใครมาจากไหน เดี๋ยวเราจะได้ทราบกันนะครับ คุณบัณฑิตครับขออนุญาตให้ท่านแนะนำตัวนิดหนึ่งครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมบัณฑิตสุขเกษมนะครับ เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทรักษาความปลอดภัยสมองเงินพิสุทธิ์ครับ
สมองเงินพิสุทธิ์คือชื่อบริษัทนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ชื่อบริษัท
ตั้งอยู่ที่จังหวัด
สมุทรสงครามครับ
สมุทรสงครามนะครับไม่ห่างไกลกรุงเทพเลย
ครับ ครับ
ไปไงมาไงถึงได้มาตั้งบริษัทรปภครับ
ผมเป็นอดีตทหารเรือนะฮะ
อือหือ
ครับ พอดีลาออกมานะครับก็พอจะมีความรู้เกี่ยวกับ
ครับผม
การรักษาความปลอดภัยบ้างครับ
ความปลอดภัยระเบียบวินัยก็มีมาแล้ว
ใช่ใช่ครับ และอีกอย่างคุณลุงนี่เป็นเจ้าของบริษัทด้วยนะครับ คุณลุงอุดมศักดิ์สุขเกษมนะฮะ
ครับ
ท่านก็มาสอนนะครับ
มาสอนแล้วก็มาตั้งบริษัทที่นี่
ใช่ครับ มาจัดตั้งให้ครับ
เยี่ยมมากเลย
ครับ
แล้วเป็นทหารเรือมาแล้วก็มาเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทมาตั้งอยู่ที่จังหวัดสมุทรสงคราม
ครับ
ในจังหวัดสมุทรสงครามเนี่ย การแข่งขันเยอะไหมครับ
ไม่เยอะครับ
เพราะเป็นจังหวัดเล็ก
เพราะว่า ใช่ครับเพราะเป็นจังหวัดที่เล็ก
มีกี่อำเภอครับ
ใช่ครับ
มีกี่อำเภอ
มี 3อำเภอครับ
สามอำเภอ
ครับ
เป็นบริษัทที่ เป็นจังหวัดที่เล็กที่สุดในประเทศไทย
ใช่ครับ
ใช้นโยบายอะไรในการบริหารงานครับ
ซื่อสัตย์นะครับ ขยันแล้วก็จริงใจครับสามอย่าง
แล้วก็การพัฒนาพนักงานรักษาความปลอดภัยก็พัฒนาอยู่ตลอดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่าฮะ แล้วเวลาออกไปหางานนี่ครับ นอกเหนือจากจังหวัดสมุทรสงครามแล้วเราได้ขยายงานไปยังจังหวัดอื่นไหมครับตอนนี้
ไป ก็มีจังหวัดนนทบุรีฮะ
อ่า
ครับ
ครับ
แล้วก็จังหวัดราชบุรี
แต่ก็ยังไม่ถือว่ายังไม่ก้าวเข้าสู่วงการโรงงานใหญ่ๆแต่ก็ว่ากำลังเตรียมตัว
ครับ อ๋อใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับการเตรียมตัวครับ
<laughs> เชิญชวน ทางผู้ว่าจ้างที่เขาอยากจะจ้างบริษัทรักษาความปลอดภัยให้มาใช้บริการเราหน่อยครับ
ครับ ทรัพย์สินเป็นของท่านบริการเป็นของเรานึกถึงความปลอดภัยนึกถึงบริษัทรักษาความปลอดภัยสมองเงินพิสุทธิ์นะครับ
ติดต่อได้ที่ไหนครับท่าน
ติดต่อได้ที่ผมโดยตรงเลยครับ
เบอร์
เบอร์โทรศัพท์ 0944413047 ครับ
ครับ แล้วก็ เวลาที่ผู้ประกอบการรักษาความปลอดภัยในประเทศไทยอยากมาเยี่ยมท่าน
ครับ
อยากมาพบปะอยากมาเสวนากับท่านเป็นเพื่อนท่าน
ครับ ครับ
สามารถที่จะมาได้ไหมครับ
มาได้ครับยินดีครับ
ยินดีต้อนรับ
ยินดีต้อนรับครับ
เพื่อนๆทั่วประเทศ
ใช่ครับ
ที่ประกอบการรักษาความปลอดภัยโดยทั่วไป
ครับ
เราไม่ใช่ศัตรูกัน
ใช่ครับใช่ครับ
เราเป็นเพื่อนกัน
ใช่ครับ
ช่วยกันพัฒนารปภ
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ในจังหวัดสมุทรสงครามนี้นะครับผู้ว่าจ้างนี่ที่เป็นโรงงานเยอะไหม
ไม่ค่อยเยอะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ
ไม่ค่อยเยอะเนาะ จะไปกระจุกอยู่ที่
สมุทรสาคร
สมุทรสาคร
ใช่ครับ ส่วนมาก
ส่วนมากจะปะปายเนาะ
ส่วนมากจะเป็นหน่วยงานข้าราชการนะครับ
อืม
สมุทรสงคราม
ครับ
ข้าราชการแล้วก็หมู่บ้านจัดสรรครับ
ครับ
โรงงาน มีน้อย
อืม
นับโรงงานได้เลยครับ
ครับ
ใช่โรงงานได้
ในฐานะที่ออกรายการโฟกัสกับอาจารย์สังคมสายทองเนี่ยฝากอะไรถึงรปภบ้างในประเทศไทย
ครับ
รปภนะ
ครับ ฝากถึงรปภนะครับสิ่งที่ผมอยากจะฝากกับรปภก็คือ อาชีพรปภนะครับเป็นอาชีพที่ มีเกียรตินะครับมีศักดิ์ศรีเพราะฉะนั้น
อืม
งานคือเงินเงินคืองานบันดาลสุขนะฮะ ขอให้รปภทุกรายเนี่ย ภูมิใจ
ครับ
นะครับภูมิใจที่เราได้ปฏิบัติงาน
ครับ
ครับ
แล้วถ้าใครอยากจ้างรปภในจังหวัดสมุทรสงครามยินดีต้อนรับ
ใช่ครับ
<laughs> ในโอกาสนี้อาจารย์สังคมได้มาเยี่ยมท่านและก็ได้มาฝึกอบรมให้ท่านก็ขอขอบคุณท่านนะครับในโอกาสนี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่แหละครับท่านผู้ชมครับอีกบริษัทหนึ่งในจังหวัดสมุทรสงครามซึ่งเป็นเพื่อนของเราเป็นผู้ประกอบการรักษาความปลอดภัยอีกบริษัทหนึ่งนะครับมีโอกาสมาเยี่ยมคุณบัณฑิตสุขเกษมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ